แม่คนนี้อยู่ไส
สวัสดีตอนดึกๆครับพี่น้อง
เห็นแล้วอยู่ต่างประเทศ
มันบ่มีโอกาส
คลิปใน TikTok น่าจะ
มันบ่มีเวลา เมียหลายนอนตื่น5 โมงแลง
แบบเฮ็ดนะ
เอา
แม่ผมอยากได้โทรศัพท์แบบแม่มากเลยแบบกล้องหน้าก็ได้กล้องหลังก็ได้เรื่อง iPhone มันต้อง
ใครจะซื้อไอโฟนล่ะ
ก็ซื้อดิซัมซุง ไม่ถึง20,000
แพงกว่า iPhone อีก
ฮะ อีหยัง
แพงกว่าโทรศัพท์ไปอีกเนาะ
แพงกว่าโทรศัพท์
แม่นบ่ บ่ถึง20,000บ่ถึง
ควร
เป็นอยุติแม่
เอา
โอ้นี่ซัมซุงมันอัพ
กล้องมันสวยซัมซุง
ก็มันก็ใช้มันไม่รุ่นนี้แม่ใช้มันไม่ถึง20,000จริงๆแล้วใส่ซัมซุงทั้งสองเครื่อง
มันแพง
แพงแม่
แพงอยู่ติ
แพงกันเนาะ
บ่แพงดอกของสูมัน3-4
เอ้ย
หมื่นหมดติ
โอ้ย ของข่อย50,000
ว่า ก็จะว่าของแม่แพง
ตัวแพงอ่ะมัน นี่ก็สนใจซัมซุงแล้ว แต่ก่อนใส่ซัมซุง
มันต้องเอา
กล้องเยอะด้วยเนาะ
มันต้องเอาตระกูลซีรีส์อันนี้มันเอ
มันบ่แซ่บอ่ะ
อันนี้แบบ
แซ่บอยู่ อันนี้แซ่บป่ะ
แซ่บนะ อันนั้นมันหวานเนี่ย คือขนมตูมตามเนาะ
ขอบคุณแม่เล็กด้วยนะครับแล้วก็เอามาแบ่งให้ ครับ แม่ลุงพี่รถไทย โอ้ยกระจกแตกเนาะแม่เข้ามาแบบ ลงมาจากสระ
ใส่ เอาก็แตก
มันจะไปเฮ็ดตก
เอา หรือมันตกเองตั้งบ่ดีหรือเปล่า
มีคนมาต่ำ
ไม่ใช่หรอก
นี่ไม่ตั้งไม่
หรือว่ามีคนมา
นี่เป็น
ใช่
ไปหลังเต้นแล้วก็ซูนตึกๆอยู่เนี่ย
นี่เป็นคนที่ตั้งกระจกนี้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วหลังเต้นมีคนเดินผ่านไหม
แม่ก็เดินแต่แม่บ่ซูนเต้น
แล้วมีคนเดินผ่านแล้วก็ยางตามปึก
แม่ย่างไปเหี่ยวก็บ่ซูนเต้นนี่ล่ะ
มา
บ้าดิมันทั้งอย่างกวาง
ไม่แต่เสียดายแต่ ไง
มันต้องมีคนเฮ็ดบอกนั่นเลยล่ะเพราะว่ามันพิงอยู่จังซี่แล้วมันไปอยู่จังซั่น มันมีคนเฮ็ดแตก
ถ้าพิงมามันก็ต้องตกมานี่
แม่น มันแตกแล้วอย่าว่าเจตนาเก็บไว้ให้อย่างดีเลย
ก็คือเฮ็ดของข่อยตกแตกแล้วก็เลยเฮ็ดให้มันอันนี้
น่ะ
ถ้าเฮ็ดอันนี้ตกไปข่อยก็สิบ่สงสัยเด้
อืม
ตำกันแล้วไปหรือว่ามีคนมากลั่นแกล้งข่อยวะ มันตกไปจังได๋มันก็แตกจังซั่นแม่มันคนมาทุบไปสิเปาะจังนี้บ่
อืม
แตกมันก็ต้องออกไปกระทรวงกระต่างออกไปตัวแม่
อืม แม่นแล้ว มันแตกแล้วมันนอนอยู่ในหันอย่างเดียว
เออมันก็แตกมันคือครบอะไรอะไรมันคือครบเบิด
มันว่า เอาเอาน่ะนั่นตัวคันมันแตกแล้วว่าซ้นคนบ่เจตนาเนี่ย มันต้องหล่นลงมาบ่เลยเคียงข้าง
เป็นจังได
ก็สิตกลงมาแบบว่า คันคนซนคนก็ เจตโอ้ย
แม่มันคมเบิด
เขาฮู้แหมเดี๋ยวเขามาเก็บไว้ให้แหม คันมันตกแล้วมันสิไปอยู่หันได้จังไดมันเป็นไปบ่ได้
มาแล้ว
เป็นไปบ่ได้ดอก บอกได้ก็เถียงโซตายเลย
ตกยังอะไรอะไรก็ครบเบิดทุกอัน
อืม
นี่ เขาต้อง เอิ้นตำรวจมาเบิ่งก่อน
เออ
เก็บหลักฐานให้เขาก่อน
เรื่องนี้ต้องถึงตำรวจ
เอาแม่แต่เบิ่งดูมันคือตกจะ แม่มันคือโคบเบิดแล้วมันตกไปมันก็โคโลคารางอยู่คนเดียว
แม่นนั่นล่ะแม่ถึงว่า ถ้ามันแตกถ้ามันหล่นลงมาแตกแหมมันก็ต้องเป็นอยู่มะเร็งเคียงข้างกันบ่
แม่นมันตกนี่ผู้ใดมาทุบของข่อยนี่มันเป็นห้อย
เฮ้ย
อันนี้เขาย่างเข้ามามันวางอยู่
ทุบนี่
หรือว่ามี
ใต้นี่
เอาแม่จะเบิ่งมันเป็นห้อยทุบป่ะนี่
คนทุบ
ก็นั่น
ตรงกลางนี่แม่
นี่เห็นไหม
ไหนแม่ซูมมึงใส่น่ะ
นี่
นี่ไง
เออหรือว่ามีคนมาทุบวะนะ เออมันก็ยังมีคนมาเอาอย่างมาเจาะแม่ปกสิแม่
เออ
มันไม่เหมือนถ้าเป็นแตกมันก็สิเป็นแตกแผ่นใหญ่ๆหรือเปล่า
ถ้ามันหล่นไหม คือเราเข้ามาเห็นด้วยกันสองคนมันเอาแม่ก็สงสัยอยู่ว่าเอาในเต็นท์ไปยังว่ามีกระจกกันบ่มันน่าบอกว่าเอ้า
แม่
กระจกผมแตกแตกยังไง ตัวเจ้าของมาอยู่แต่ว่ากระจกแตกแต่ไปวางไว้คือยังคนเก็บ
นี่ที่คิดว่าถ้าตกลงมามันอาจจะแตกง่ายก็ได้ได้ไหม
มันวางไว้อยู่ตรงนี้แม่
แม่นถ้าตกลงซื่อๆอ่ะ
อ๋อเอา วางสุดวางไว้หรือยังไง
นี่มันตกไปจังซี่
เออ
ถ้ามันตกอันนี้ก็ต้องตกไปนะมันตก
แม่น
ไม่ตกฝั่งนู้นไม่ได้
ใช่มันเป็นไปไม่ได้
นั่นแล้ว
ไม่ได้
มันต้องหล่นอยู่ทางนี้เอ้าตาม ความเป็นจริงตามเหตุการณ์ความเป็นจริงถ้าคนเดินมาทางนั้นใช่ไหม
แม่
อันนี้ก็ต้องตก
ถ้าเขา
หัวหมอกหัวหมอนนี่ตกเบิด
ก็คือกระจกจะวางจริงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันต้องตกว่าฝั่งนี้แม่
ลงมาฝั่งนี้ไอ้นี่ก็ต้องล้ม
แม่น มันตกฝั่งคุณบ่ได้
แมนมันจะเป็นไปได้ยังไง
นอกจากว่าแม่เรามีคนมาเขาปึ้งมา
เออนั่นตัว
ลง
เออ
จริงไม่ได้โกหก
มันต้องคนเอาลงไปของตกมานี่มันอยู่เรียบร้อยจังซั่นมันเยงเรียงกลางล่างเนาะ
ผมว่าแมนครับ
โอ้
ไม่ต้องคิดแล้วใช่
เออ
100%
เออคนเก็บมันเอามันตกลงมามันก็บ่เล่นเก่งข้างอะไร เป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยไปทัวร์แท้ นี่แหละว่ามีผู้ใดอยู่เต็นท์เป็นจังซี่ล่ะ
แม่นบ่ มันกัดบ่คันมันตกมันต้องตกลงมาจังซี่เออความเป็นจริงมันต้องเป็นจังซั่นเพราะว่ามันพิงอันนี้อยู่นี่
แม่มันก็ตก มันตกกระจกนี่เศษกระจกนี่เต็มหมดแล้วนี่
ผมก็เพิ่งเงินฟังน้องอธิบายเนาะมาที่นี่ก็เลยบ่ได้อีหยัง
มันพิงอยู่หันมันหล่นลงมามันก็ลงมาได้ทางนี้อย่างเดียวมันสิกระเด็นไปจังซั่นน่ะมันบ่แม่นลูกบอลเด้เพราะสิได้เด้งดึงไปจังซั่น
เออ
โว้ว่าไปเนาะ
มันไปฝั่งนู้นไม่ได้ มีคน
ถ้ามันลงไปสั่นว่าก็สิรถเองแรงก็จังซี่
เออ เออเป็นไปไม่ได้
ต้องมีคนเข้ามาในเต็นท์
คนเข้ามา มีคนเข้ามา แล้วก็สอดไว้
ใช่
จริง
ไม่ถ้าเข้ามาทำนี่ตกหรือว่าเอ็นนี่เอียงไว้จะติดไปก็ว่าตกไปอย่างดอก
ใช่
ไม่ได้
ใช่ถ้าอันนี้มันล่ม
มันไปทางนู้นบ่ได้
เออเป็นไปบ่ได้
มานะเชื่อ
เออ
มีคนเข้ามาในเต็นท์
แทบช็อกแล้วบ่ที่
สิล่ะบ่มีผู้ใดมา
จ้างแม่บ่ล่ะจ้างแม่มาเฝ้าเต้นบ่ ฮะ
เขาเอ้ยบิวตี้แล้วเป่าอยู่แล้วเขามาแล้วก็ว่ากระจกก็แตกแล้วว่ะ
ไม่ต้องมีคนมาเฝ้าเราแบบมีแต่คนแบบ มันเป็นที่แลนห้อยเจาะห้อยเจาะกับเออโอเคแบบหรือว่าจะเป็นห้อยคนเจาะเพราะว่าเห็นห้อยเจาะบ่พ่อน้องบอกว่ามันตกฟังพุ่นเอามีแท้ๆเนี่ยครับ
เออ ก็มันวางอยู่ทางนี้แม่นบ่ บ้าติกันว่าคนมาซูนน่ะมันสิไปตกลงหั่น
ใช่แหละ
มันก็เป็นความจริงแบบนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวต้อง มันมีต้องถามคนที่เอาเงินมาเก็บให้
ใครล่ะ
เพราะว่าเงินนี้มันเอามาจากเอาลงมาจากเวที
ผู้ใดนะ
ต้องถามเขามาเอามาไว้ในนี้นะ
ใคร เออ
ผู้ใดมาเก็บ
กระจกมันแตกหรือยัง
ผู้ใดมาเก็บ
เออ
ฮะ
ใครเอามาเก็บให้
เออต้องถามแล้วคันว่าซั่นน่ะ
เป็นผู้ใหญ่
แล้ว ลงมาคือแตกลงไปขึ้นไปอะไรขึ้นไปฉากสองใช่ไหม
เออ
ขึ้นแมนขึ้นไปสากซ้อนแล้วก็ได้เตรียมก็เลยให้ลากอันให้ลากเอาเลยเอามือมากอะใส่มือแล้วลากกับว่าไว้ดี หรือว่าเราอาจจะซุ่นตกหรือจังไหนหรือว่าเขามาเห็นแล้วมันตกแล้วหรือจังไหน
ต้องถามคนที่เอามาให้ว่า
อ่า
ตกลงมาน่ะ
ถามเบิ่ง ตกมันนี่ตกไปได้จั่งใดไปนอนอยู่จั่งซั้น
เพราะว่าเอื้อย
ลงมาตอนโตตอนเต้ยใช่ไหม อันนี้อยู่เวทีอยู่
เออ
อยู่บนเวทีแกมาไว้ให้
ใครผู้เดียวมาให้บัดที่นี่
ฮะ
ผู้เดียวมาให้
ดังบอกไม่ได้เราไปพูดกันในโหนกระแส
อ้า
ไม่อยากพูดไปดูทีดูห้า
โอ้ โหหาบ่เลย
แล้วเราต้องไปถามความเท็จจริงก่อนว่าเขาเห็นไหมก็เลือกเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นมันเป็นอย่างนี้หรือไม่
อ่า เออ
แม่นว่าแม่
เออ
ต้องสอบสวนกันก่อน
โอ้แม่บ่แดง
แล้วก็ แม่ลุงกับน้องมานานี่เขามาเห็นความกันแต่ว่าเอื้อยชนลงแล้วนอนอยู่นี่
เออ เออ
เอื้อยชนลงก็
เที่ย แรกแม่ก็มาบ่เห็นมึงนี่
เออ
นึกว่ามันมาแต่พุ่นแล้วยังมาเปิดเบิ่งเอ้าอีเสือลงก็นอนอยู่นี่
เออ คอยก็ว่าโยกเกือบผู้ใด
แล้วพี่เชิญลงเห็นไหม
อัน เต้นเลยเอ้านึกว่ามันเต้นเปิดเต้นผิดกูมาเบิ่งไปไหมไปอีกเอ้าเอากับรูปมันเติงมังเกิงอยู่นี่มันไปใช่มันก็บ่ลงมาอยากกลับขึ้นไปอีก
ไปเอาไม้ให้ไอ้โจกอันฝนมันตกแห้งก็เลยเอาไม้ให้ไอ้โจกเอามาไว้อย่าไฟไหม้ถึงคน
เออ อันนั้นตัวแล้วยางกลับขึ้นไปน่ะล่ะก็ได้เห็นยางทีนี้มาเอาไปใส่คือจังบ่อนอยู่เต็น นั่นล่ะแม่ก็เลยได้เว้าก็เห็นนี่น่ะมันนอนอยู่นี่แล้ว
อ๋อ ตั้งแต่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยไปก่อนตกใจ
ไม่ต้องไปกินยังไรดอก มันก็ใช่นั่นแหละมีคนทำนั่นแหละ
งงมาก เป็นไปได้ยังไง ได้ไปสอบสวนต่อไป
ต้องสอบสวนกันอีกแล้ว
ต้องไปหาสอบสวนด้วยเนี่ย เอาฝากพี่น้องติดตามเลยนะคะ อาจจะลงหน่อยๆแล้วหรอกคลิปก็ได้แต่ว่าลงไปเรื่อยๆอยู่ ต่อไปเนี่ยก็จะหาโอกาสตาม พระเอก
เมื่อนี้เน็ตแห้งบ่ค่อยดีอยู่มื้อนี้
ตามพระเอกจ้อยพระเอกน้อยคนนี้ล่ะไปเรื่อยๆ ฝากแม่ๆนำแน่กันแล้วกันนะคะรุ่งนภาลำเพลิน Official ด้วยค่ะพี่น้อง
ถ้าคนไม่ทำนะวันไหนมันก็ทำของเขานะ